มา มา มาแม่ กินข้าวเช้า ปลาร้าผัด ปลาส้ม คันว่าแต่อัดคลิปนี่ โฆษณามาโลด รสองุ่นไข่ปลา ผ่านไปแล้ว พริกสด แต่ว่าบ่กิน <laughs> ให้เบิ่งซื่อๆ มา มา ไผบ่ทันกินข้าวเช้ามาเด้อ มาเด้อ เห็นไหมอ่ะ อันนี้ผัดสุกแล้วเด้ นี่บ่ใครกิน เอากินดิบ เสียดายบ่มีบักเขือแก้มมื้อนี้ บ่ได้ซื้อบักเขือมานำ ค่ะ ปลาจีน ปลาส้มจีนนะคะ กินต้องระวังก้างด้วยนะ ถ้าอยู่บ้านเฮาก็สิได้กินในกระติบ แต่นี่เนาะ บ่แม่นบ้านเฮา ซื้อเขากิน <laughs> ก็ได้กินในกระสอบจั่งซี้ล่ะจ้า กระสอบที่สองแล้วมื้อนี้ เพราะว่ามันกระสอบน้อยไป ก็ส่ำเก่าอยู่นะ มันคือเบิดไวแท้ <laughs> ปกติมื้อละกระสอบกับอันนี้ละเด้ มื้อนี้ได้แกะกระสอบที่สองพี่น้อง คือสิแซ่บ แซ่บ แซ่บ แซ่บนำหยังวะติ นี่แซ่บนำปลาร้าผัดนี่ล่ะจ้ะ แซ่บคัก บ่กิน ย้านเผ็ด แจ่วปลาร้าสับเพิ่นก็เผ็ดอยู่แล้วเนาะ คนบ่กินเผ็ด ก้างน้อยๆ มันสิหลายหลายเลยพี่น้อง ปลาจีน ป้อนข้าวเด็กน้อย ต้องแกะดีๆ เด้อ คนใหญ่ก็คือกัน กลืนลงคอนี่ได้ไปหาด็อกเตอร์เลยเด้ <laughs> กินแต่ว่าไป สไตล์ยายๆ คลิปนี้กะมาชวนกินข้าวเช้าอีกแล้ว นะจ้ะ แซ่บๆ นำกันเด้อ